ผม นายอดิศักดิ์ เทพอาจ ผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐม ในนามของพระสงฆ์นิกรทุกหมู่เหล่าชาวจังหวัดนครปฐม ขอสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นอันหาที่สุดมิได้ ที่พระองค์ทรงพระราชทานต่อปวงชนชาวไทย โดยเฉพาะชาวจังหวัดนครปฐม ได้รับพระมหากรุณาธิคุณ โดยเสด็จพระราชดำเนินในพื้นที่นครปฐมถึง 21 ครั้ง โดยครั้งแรกเมื่อวันที่ 26 ตุลาคม 2497 ได้เสด็จพระราชดำเนินทรงบำเพ็ญพระราชกุศล ถวายผ้าพระกฐิน ณ พระอุโบสถวัดพระปฐมเจดีย์ ราชวรมหาวิหาร ครั้งที่สองเมื่อปีพ.ศ. 2498 ได้เสด็จพระราชดำเนินทรงวางศิลาฤกษ์พระประธานที่พุทธมณฑล ครั้งที่สามเสด็จพระราชดำเนินขณะทรงผนวชเพื่อนมัสการองค์พระปฐมเจดีย์และถวายสักการะองค์พระร่วงโรจนฤทธิ์และยังได้เสด็จพระราชดำเนินทรงเยี่ยมชมพระราชวังสนามจันทร์ในปีถัดไป พระองค์ได้เสด็จเยี่ยมเยียนราษฎรอีกหลายครั้ง ได้พระราชทานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริมากมายทำให้ชาวนครปฐมมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น เป็นเมืองเกษตรกรรมที่มีระบบชลประทานสมบูรณ์แบบ เป็นแหล่งผลิตอาหาร ผลไม้ที่มีชื่อเสียงของประเทศ ราษฎรต่างน้อมนำหลักเศรษฐกิจพอเพียงเป็นหลักในการดำเนินชีวิต ในนามของปวงพระสงฆ์นิกรชาวจังหวัดนครปฐม ปฐมนครแห่งความจงรักภักดี จักได้น้อมนำแนวทางแห่งพระบรมราโชวาท แนวพระราชดำริ หลักการทรงงาน หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นหลักชัยในการดำเนินชีวิต เพื่อความร่มเย็นเป็นสุขสืบไป